ถ้าถามว่าสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดในโลกของเกมมันคืออะไร หลายคนก็คงมีคำตอบที่ไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะไปแนวแฟนตาซี เป็นพวกมังกรอสุรกายต่างๆ พวกภูตผีปีศาจ แต่ว่าสัตว์ประหลาดที่มันน่ากลัวที่สุดสำหรับผม มันคือสัตว์ประหลาดที่มักจะมีต้นกำเนิดมาจากมนุษย์ครับ เวลาได้เห็นร่างกายของมนุษย์มันผิดแปลกไป มันเป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่นมากๆ เพราะงั้นผมเลยกลัวพวก Cordyceps ใน The Last of Us หรือไม่ก็พวก Necromorph ใน Dead Space มากเป็นพิเศษ เรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดจากการกลายพันธุ์ก็ได้ครับ ทว่าเมื่อไม่นานมานี้ ราวปีที่ผ่านมา มันก็ได้มีสัตว์ประหลาดแบบใหม่ที่ได้เขียนนิยามความน่ากลัวให้ไปไกลอีกขั้นหนึ่ง คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของ Biophage กลายพันธุ์สยอง แห่ง Callisto Protocol Callisto Protocol มันเริ่มต้นจากการเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ พับ จี ครับ และจะพัฒนาโดยสตูดิโอ Striking Distance เป็นสตูดิโอใหม่ในเครือ Krafton เจ้าของเดียวกับ พับ จี นั่นแหละครับ ซึ่งความจริงแล้วตัวสตูดิโอดังกล่าว มันก็ถูกสร้างขึ้นมาโดยมีเป้าหมายเพื่อขยายจักรวาล พับ จี โดยเฉพาะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ หัวหอกผู้เสนอไอเดีย Callisto Protocol นี้ เขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากคนที่อยู่เบื้องหลัง Dead Space คุณเกลน สโกฟิลด์ คือเมื่อเรานึกถึงเกม Sci-Fi Horror ชื่อที่จะผุดขึ้นมาเป็นชื่อแรกมันก็คือ Dead Space ครับ และการที่มันเป็นแบบนั้น มันก็คืออีกหนึ่งจุดที่พิสูจน์ว่า Dead Space มันประสบความสำเร็จมากขนาดไหน เอาง่ายๆ นอกจากเกม Dead Space แล้ว ไม่นับเกมอินดี้นะครับ คุณรู้จักเกม Sci-Fi Horror เกมไหนบ้าง Alien Isolation Prey BioShock นอกจาก สาม เกมนี้แล้ว คุณรู้จักเกมไหนบ้าง และด้วยความโด่งดังของ Dead Space เอง มันก็กลายเป็นอีกหนึ่งตัวผลักดันครับที่ทำให้คุณเกลน สโกฟิลด์เขาอยากจะสร้าง Callisto Protocol ในฐานะของผู้สืบทอดเจตจำนงแห่งความน่ากลัว และความน่าแหวะน่าขยะแขยง เพราะงั้นคลิปนี้อาจจะเป็นอารมณ์เดียวกับ Killing Floor เลยครับ แต่ก็จะพยายามไม่เอาภาพที่มันต้องเซ็นเซอร์มาตั้งแต่แรกนะครับ เมื่อการพัฒนามันดำเนินไป คุณเกลนก็คิดว่าตัวเกมของเขาเนี่ยมันต้องการโลกต้องการจักรวาลเป็นของตัวมันเอง โดยเหตุนี้ไอเดียที่ Callisto Protocol จะตั้งอยู่ในจักรวาล พับ จี มันจึงถูกตัดออกไป และกลายเป็นเกม ไอ พี ใหม่นับตั้งแต่ตอนนั้น แต่ก็ถึงจะเป็นแบบนั้น มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่อาจจะเชื่อมกันอยู่ หรือไม่ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก พับ จี เป็น Easter Egg คือไม่การันตีว่าทั้งสองสิ่งนี้มันคืออันเดียวกัน ส่วนมันคืออะไรเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง อย่างไรก็ตามครับ ด้วยความที่ Callisto มันมี Dead Space เป็นต้นแบบ มันก็อดไม่ได้ครับที่จะถูกนำไปเปรียบเทียบ เหล่าบรรดาเกมเมอร์เหล่าบรรดานักวิจารณ์เกมต่างๆ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า Callisto Protocol มันมีความคล้ายกับ Dead Space อย่างมาก ทั้ง setting gameplay เนื้อเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของ ยู ไอ และอาวุธครับ ที่ใน Callisto Protocol มันจะไม่มี ยู ไอ ที่เราเห็นได้ชัด แต่ทั้งหมดมันจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่อยู่ในโลกของเกมจริงๆ พวกหลอดเลือด พวก ยู ไอ บอกกระสุน ทุกอย่างมันมีจริงในโลกของเกม หรือไม่ก็แม้แต่ระบบการดึงหรือผลักของครับ โดยส่วนตัวผมมองว่า การที่ Callisto มันเหมือนกับ Dead Space มากขนาดนั้น ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ก็เหล่าบรรดาผู้พัฒนาที่ทำเกมนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็คือคนที่ทำ Dead Space กันทั้งนั้น อีกทั้งตัวเกลนสโกฟิลยังให้เหตุผลด้วยว่า ที่ Callisto มันดูคล้ายกับ Dead Space ก็เพราะความเป็น sci-fi horror มันคือแนวมันคือสไตล์การสร้างเกมของเขา อย่าง Dead Space เนี่ย ตัวเขาเองก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังแนว sci-fi horror เช่นเดียวกัน Event Horizon และเผื่อใครไม่ทราบ ชื่อตัวเอกไอแซค คลาร์กใน Dead Space มันก็มาจากชื่อของสองนักเขียนแนว hard sci-fi อย่างไอแซค อาซิมอฟและอาร์เธอร์ซีคลาร์กเช่นเดียวกัน อีกทั้งชื่อเจคอบ ตัวเอกใน Callisto Protocol มันก็เป็นชื่อที่ได้แรงบันดาลใจมาจากลูกของไอแซคในคัมภีร์ไบเบิล ยากอบ ซึ่งถ้าอันนั้นมันฟังไม่ขึ้น ตัวเกลนเขายังบอกด้วยอีกว่า สาเหตุที่ Callisto มันแลดูเหมือนกับ Dead Space มากๆ ก็เพราะว่าความเป็น Dead Space มันตรงกับสิ่งที่เขาอยากให้ Callisto เป็นทุกอย่าง จนสามารถเรียกได้เลยว่า Callisto Protocol มันคือผู้สืบทอดทางจิตวิญญาณของ Dead Space อารมณ์ Dark Souls กับ Demon Souls นั่นแหละครับ เพราะว่าความต้องการที่เกลนสโกฟิลอยากจะให้ Callisto Protocol มันเหมือนกับ Dead Space สิ่งนั้นมันก็ดันกลายเป็นหนึ่งในต้นเหตุที่ทำให้ตัวเกมเละไม่เป็นท่าครับ แต่ที่คุณเกลนสโกฟิลจะพยายามทำให้มันเหมือนไปเลย เขาก็ดันอยากให้มันแตกต่างด้วยในเวลาเดียวกัน และหนึ่งในความแตกต่างที่ว่า ก็คือการเพิ่มระบบการโจมตีระยะใกล้เข้าไป ให้อารมณ์ประมาณว่า ถ้า Dead Space มันคือการที่ผู้เล่นต้องรักษาระยะห่างกับความสยอง Callisto Protocol ก็คือการที่ผู้เล่นจะต้องเผชิญหน้ากับมันแบบจังๆ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ออกมา มันกลับไม่เข้าท่าเอาซะเลยครับ ระบบการต่อสู้ดังกล่าว มันดีแค่ตอนที่คุณได้เจอกับศัตรูเพียงแค่ตัวเดียว แต่พอมีมากกว่าหนึ่งเมื่อไหร่ ตอนนั้นคือนรกชัดๆ แทบไม่มีประโยชน์ ยังไม่รวมปัญหาด้าน performance พร้อมๆกับวันวางจำหน่ายอีก ที่ Callisto Protocol ออกวางขายก่อนหน้า Dead Space Remake เพียงแค่หนึ่งเดือน จนมันได้ทำให้ตัวเกม กลายเป็นเกมที่ถูกลืมในเวลาไม่นาน อย่างไรก็ตามครับ แม้ Callisto จะประสบปัญหามากมาย แต่หนึ่งสิ่งที่ผมยกให้ Callisto เลย ก็คือบรรยากาศและความน่ากลัว ผมว่า Biophage ใน Callisto เนี่ย แม่งน่ากลัวมากๆ น่าขยะแขยงแบบชิบหาย ทุกอย่างมันดูดิบเถื่อนไปหมด และจากงานภาพกราฟิกที่สวยมากๆ มันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างมาสมจริงยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งจุดนี้เราก็ต้องขอบคุณคุณเกรนอีกเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ตอนพัฒนาแล้วครับ ตัวเกรนเขาต้องการให้ Callisto มันมีความติดดิน จับต้องได้มากที่สุด เกรนเลยพยายามสร้างทุกสิ่งทุกอย่างจากพื้นฐานความเป็นไปได้ และสิ่งที่เราคุ้นเคยกับมันมากที่สุด อย่างดาว Callisto สาเหตุที่เขาเลือกดาวดวงนี้ ก็เพราะมันคือหนึ่งในดวงดาวที่เชื่อกันว่ามันมีมหาสมุทรอยู่ มันก็เลยมีความเป็นไปได้ที่จะมีสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกับยูโรปา รวมถึงไอ้เรื่องที่เราคุ้นเคย มันก็คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Biophage มันน่ากลัวด้วยเช่นเดียวกัน แต่มันคืออะไรยังไง เอาไว้ทีหลัง Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เราดูมา สอง ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว HOVER สองจุดศูนย์ ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ เรื่องราวของ Callisto Protocol จะตั้งอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ ครับ ในตอนที่มนุษย์สามารถไปตั้งรกรากบนดาวดวงอื่นได้แล้ว หลักๆจะมียูโรปา ไอโอ และ Callisto พวกดาวบริวารของดาวพฤหัส โดยตัวเรื่องจะโฟกัสไปที่คนคนหนึ่งครับ ชื่อเจคอบลี เขาเป็นพนักงานในเครือบริษัทขนาดใหญ่ United Jupiter Company หรือ ยู เจ ซี ทำหน้าที่เป็นพนักงานส่งของระหว่างดวงดาว และได้รับหน้าที่ให้นำสินค้าจากเรือนจำ Black Iron เรือนจำในเครือ ยู เจ ซี บนดาว Callisto ส่งไปยังดาวยูโรปา ในตอนแรกเจคอบตั้งใจจะให้งานนี้เป็นงานสุดท้ายของเขาครับก่อนเกษียณ ทว่าไม่นานหลังจากที่ยานส่งของของเขากำลังออกจาก Callisto ยานของเจคอบก็ได้โดนกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มหนึ่งโจมตีชื่อ Outer Way และเป็นกลุ่มที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีด้วยอาวุธชีวภาพบนดาวยูโรปา ซึ่งการปล้นในครั้งนั้นมันก็ได้ส่งผลทำให้ยานของเจคอบร่วงกลับ Callisto เพื่อนของเขาคนหนึ่งเสียชีวิต เหลือแค่ตัวเจคอบเองกับหัวหน้ากลุ่ม Outer Way ชื่อเดนนี่นากามุระ ทว่าก่อนที่เขาจะได้ทำอะไรครับ ทั้งสองได้ถูกพัสดีที่คุมเรือนจำ Black Iron จับขัง กลายเป็นนักโทษไป และเมื่อตื่นขึ้นมาก่อนจะได้ทำอะไรซะอีก เจคอบก็พบว่าทั้งเรือนจำมันเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่เรียกว่า Biophage ทำให้ตัวเจคอบต้องรีบหาทางรอดออกจาก Black Iron ให้ได้ เป็นเรือนจำที่ว่ากันว่าแน่นหนาที่สุดในระบบสุริยะ แม้ว่าทุกท่านจะไม่ได้เล่น Callisto Protocol นะครับ แต่แค่เห็นผมก็ทราบว่าทุกท่านน่าจะทราบกันดีว่า Biophage พวกมันทั้งน่ากลัวและน่าขยะแขยงมากขนาดไหน ซึ่งสาเหตุที่มันเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าความกลัวที่เกิดมาจากการได้เห็นสิ่งที่เราเห็นเป็นประจำอยู่แล้วมันแปลกออกไป คือในด้านการพัฒนา Biophage ถูกสร้างขึ้นโดยหลักการ Design Realism ที่คนออกแบบจะนำสิ่งที่มีอยู่จริง มาดัดแปลงให้มันเป็นสิ่งใหม่ กล่าวคือ Biophage พวกมันถูกสร้างขึ้นมาจากการนำโมเดลร่างมนุษย์มาฉีก ยืดขยาย manipulate ต่างๆ นานา จนมันไม่มี ไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์อีกต่อไป น่ากลัว น่าขยะแขยง แต่เชื่อผมเถอะครับ ถ้าคิดว่าคุณไม่ชอบมันมากแล้ว YouTube เกลียดมันยิ่งกว่าคุณอีก และด้วยหลักการนั้น มันก็ได้ทำให้ตัว Biophage กลายเป็นอะไรที่ค่อนข้างอยู่ตรงข้ามกับคำว่าชีวิตครับ เหมือนกับชื่อของมันเลย Biophage มันมาจากการรวมกันของสองคำ Bio หรือ Bios ที่แปลว่าชีวิต และ Phage หรือ Ophage ที่หมายถึงการกินหรือสิ่งที่กิน Eater ไม่ก็ Devourer เพราะงั้น Biophage มันจึงมีความหมายประมาณว่าสิ่งที่กลืนกินชีวิต Life Eater หรือ Life Devourer เหมาะเจาะสำหรับการเป็นชื่อของสัตว์ประหลาดแบบสุดๆ แต่เชื่อไหมครับ เหมือนกับ Necromorph เลย สาเหตุที่ผู้คนกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าหวาดกลัว มันมาจากสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเท่านั้น ต้นกำเนิดของ Biophage มันมาจากจุลชีพก่อโรคแบบหนึ่งครับ เรียกว่า Biophage Pathogen คำว่า Pathogen มันเป็นคำเรียกรวมๆของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับที่สามารถทำให้ host เจ็บป่วยได้ เช่นพวกไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา สาเหตุที่เราเรียกมันว่า Pathogen ก็คือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ทว่าถึงจะถูกเรียกว่าเป็นจุลชีพ แต่ Biophage Pathogen ตัวมันก็ไม่ได้เล็กถึงขนาดต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องนะครับ เราสามารถมองเห็นมันด้วยตาเปล่า ลักษณะของมันจะเป็นเหมือนกับก้อนเนื้อขนาดเล็กคล้ายหนอน ขนาดประมาณนิ้วก้อย ซึ่งสำหรับต้นกำเนิดของไอ้เจ้า Biophage Pathogen นี้ เราก็ต้องย้อนกลับไปหลายปีก่อนเจคอบจะถูกจับ ในตอนนั้น Callisto ได้กลายเป็นดาวในอาณานิคมเรียบร้อยแล้ว และมันก็เริ่มมีการขุดหาทรัพยากรเกิดขึ้น ทว่าระหว่างการขุดเจาะ นักขุดเหมืองจำนวนหนึ่ง พวกเขาก็ได้ไปพบกับมหาสมุทรขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ดวงดาวนั้น และการขุดทำลายดังกล่าว มันก็ส่งผลทำให้บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในมหาสมุทรหลุดออกมา เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายหนอนขนาดใหญ่ ในเกมผมไม่ทราบว่ามันมีชื่อเรียกไหม แต่ในภาพ concept art เราเรียกมันว่าลีเวียธาน ซึ่งไม่นานนักหลังจากการค้นพบ สิ่งมีชีวิตดังกล่าวก็ได้ถูกสังหารครับ และมีการค้นพบตัวอ่อนอยู่ในซากของมัน Biophage Pathogen มันก็คือเชื้อโรค หรือไม่ก็ตัวอ่อนที่ถูกค้นพบอยู่ในร่างของเอเลี่ยนปริศนาตัวนั้น อย่างไรก็ตาม แม้พวกเขาจะสามารถจัดการกับลีเวทานได้ แต่ตัวอ่อนเหล่านั้นมันก็กลับทำให้พวกเขาติดเชื้อครับ เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดไป ก่อเกิดเป็นการระบาดครั้งแรก เรียกว่าเหตุการณ์การระบาดในสถานีอาคัส ซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันก็ได้ทำให้ทราบว่าตัวเชื้อโรค มันมีคุณสมบัติในการเร่งการกลายพันธุ์ในร่างกายของผู้ติดเชื้อ โดยในตอนแรกมันจะมีอาการเหมือนกับไข้หวัดธรรมดาทุกประการครับ เพียงแต่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในภายหลัง เริ่มจากอาการไอ การไหลเวียนเลือดลดลง เส้นเลือดได้รับความเสียหายจนถึงขั้นแตก ตามมาด้วยอาการอ่อนเพลีย กล้ามเนื้อกระตุกชักเกร็ง ผมร่วง มีพฤติกรรมดุร้าย สูญเสียความสามารถในการคิด หรือความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ เป็นความรู้สึกที่อยู่ด้านในของสมองส่วนหน้า แล้วก็ตามมาด้วยการกลายพันธุ์ ระบบเผาผลาญทำงานผิดปกติ ร่างกายแปรสภาพ มีอวัยวะใหม่งอกออกมา และสุดท้ายคือมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เปลี่ยนผู้ติดเชื้อให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดไร้ความคิด ทว่าท่ามกลางผู้ติดเชื้อพวกนี้ มันดันมีมนุษย์อยู่คนหนึ่งครับ ที่ร่างกายของเขาสามารถรวมเข้ากับ Biophage Pathogen ได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ตัวเขายังคงมีความเป็นมนุษย์อยู่ ขณะที่ร่างกายได้รับผลของการกลายพันธุ์ แข็งแรงขึ้น ทนทานขึ้น อายุยืนมากขึ้น โดยชายคนนี้ถูกเรียกว่า Subject Zero อย่างไรก็ตามไม่นานนัก ชายคนดังกล่าวก็ได้ถูกสังหารไป ในเหตุการณ์การกวาดล้างสถานีอาคัส ซึ่งเมื่อทราบถึงคุณสมบัติของ Biophage Pathogen องค์กรลัทธิลึกลับแห่งหนึ่งชื่อ The Commonality ก็ได้ยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เป็น Secret Society ที่ก่อตั้งมานานมากแล้ว ลุ่มหลงอยู่กับความเชื่อแบบชาลส์ดาร์วิน ธรรมชาติคัดสรร เชื่อว่าถ้าหากมนุษย์อยากใช้ชีวิตอยู่ในอวกาศ พวกเขาจะต้องวิวัฒนาการ และ Biophage Pathogen ก็คือทางออก โดยสัญลักษณ์ของลัทธินี้มันจะเป็นเหมือนกับกางเขนครับ หรือไม่ก็ขีดเวลาเรานับเลข ซึ่งมันจะไปคล้ายกับสัญลักษณ์ของศาสนาหนึ่ง คาลิโพลิส ในจักรวาลของ พับจี The Commonality ได้ทำการก่อตั้งศูนย์วิจัยบนดาว Callisto ขึ้นมา พร้อมกับได้ลองส่ง Biophage Pathogen ไปยังดาวยูโรปา เป็นสาเหตุที่ทำให้มันมีการระบาดเกิดขึ้นบนดาวดวงนั้น และน่าจะเดากันได้ เจคอบลี เขาก็คือคนที่รับหน้าที่ขนส่งสิ่งทดลองดังกล่าว แต่ตรงนี้เจคอบเขาไม่รู้นะครับ ว่าสิ่งที่เขาขนส่งมันคืออะไร และเพื่อลบหลักฐานทำการปกปิดข่าว The Commonality ก็ได้โบยความผิดบิดเบือนการระบาดไปเป็นการโจมตีด้วยอาวุธชีวภาพของกลุ่มก่อการร้าย เบี่ยงเบนความสนใจไปจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบน Callisto โดยหลังจากสร้างศูนย์วิจัยขึ้นมาแล้ว มันก็ได้มีการนำศพของ Subject Zero มาค้นคว้าต่อครับ หวังจะสร้างเป็นมนุษย์ที่มีความสามารถเช่นนี้ขึ้นมาอีก อย่างไรก็ตาม ถ้าจะให้การทดลองมันดำเนินไป พวกเขาก็ต้องทดลองกับมนุษย์ใช่ไหมครับ มันเลยมีการสร้างเป็นเรือนจำขึ้นมาบังหน้า หวังใช้นักโทษเป็นหนูทดลอง โดยตัวเรือนจำมันจะตั้งอยู่บนซากของสถานีอาคัสเลย และพัสดีที่คุมเรือนจำนี้อยู่ เขาก็คือคนของ The Commonality ที่ต้องการสร้างมนุษย์ที่วิวัฒนาการแล้ว ทว่ามันดูเหมือนวิธีการจับคนมาทดลองทีละคนทีละคน มันจะไม่สามารถสร้างอะไรแบบ Subject Zero ขึ้นมาได้ เหมือนกับคำพูดที่ว่าการวิวัฒนาการไม่ได้เกิดขึ้นในห้องแลบ แต่มันเกิดขึ้นในธรรมชาติ ด้วยเหตุนั้นพัสดีเลยทำการปล่อยตัวทดลอง Biophage ออกมา ทำให้เกิดการระบาดในเรือนจำ Black Iron เชื่อว่าถ้าหากเขาสามารถสร้างเหตุการณ์การระบาดที่เหมือนกับการระบาดครั้งแรกขึ้นมาได้ มันก็มีโอกาสที่พวกเขาจะพบกับมนุษย์ที่สามารถเข้ากับตัว Biophage Pathogen ได้อย่างสมบูรณ์ เป็นการสร้าง Subject Zero ขึ้นมาใหม่ และเรียกมันว่า Alpha หรือ Subject Alpha ซึ่งแผนการปล่อยการระบาดนี้ให้เกิดขึ้น ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Callisto Protocol โดยหลังจากที่เจคอบได้จับพลัดจับผลูมาเป็นหนึ่งในตัวทดลอง หรือนักโทษ เขาก็ต้องหาทางออกจากดวงดาวแห่งนี้ไปให้ได้ครับ โดยได้รับความช่วยเหลือจากอีไลอัส หนึ่งในนักโทษเช่นเดียวกันที่อ้างว่าเขามีแผนหลบหนี และเป็นคนที่สอนให้เจคอบใช้สิ่งที่เรียกว่า core ด้วย คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Black Iron บน Callisto ถือได้ว่าเป็นเรือนจำที่แน่นหนาที่สุดในระบบสุริยะ มันก็คือ Core Device นี้เนี่ยแหละครับ Cranial Optical Recording Engine ตัวมันเป็นอุปกรณ์ที่ฝังอยู่ด้านหลังลำคอของเจ้าหน้าที่และนักโทษทุกคน พัฒนาขึ้นโดย ยู เจ ซี มีจุดประสงค์และฟังก์ชันการใช้งานหลายอย่าง แต่หลักๆก็คือทำให้ผู้คุมสามารถเช็คตรวจสอบนักโทษได้ แสดงระดับสุขภาพจะป่วยอะไรยังไง ก็แน่นอนครับทุกคนในที่นี้คือหนูทดลอง นอกจากนั้นมันก็ทำหน้าที่เป็นเสมือนกับคอมพิวเตอร์ เป็นอุปกรณ์สื่อสาร รวมถึงสามารถใช้ส่งต่อความทรงจำได้อีกด้วย โดยหนทางในการหนีออกจาก Callisto ที่อีเลอัสเสนอ ก็คือพวกเขาต้องขอความช่วยเหลือจากแฮกเกอร์คนหนึ่ง เพื่อให้เขาคนนั้นทำการเรียกยานมารับ ทว่าหลังจากฝ่าฟัน Biophage มากมาย เจคอบก็พบว่าแฮกเกอร์ที่พูดถึงคือเดนี่นากามุระ คนเดียวกับที่ทำให้ยานของเขาตกในตอนแรก ก่อนจะมาทราบว่าเป้าหมายของเธอ คือการตามหาหลักฐานบนยานของเขา หวังเอามาใช้เปิดโปง ยู เจ ซี ใดๆก็ตาม ในตอนแรกเดนี่ก็ปฏิเสธไม่ร่วมมือกับเจคอบด้วยครับ ด้วยเหตุนั้นทั้งสอง เจคอบกับอีเลอัส พวกเขาจึงต้องหาทางไปโรงเก็บยานเอง ทว่าระหว่างนั้นมันก็ดันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น อีเลอัสกับเจคอบถูกเฟริส หนึ่งในเจ้าหน้าที่ดีดออกด้านนอก Callisto ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับพายุหิมะ กับสภาพอากาศลบหนึ่งร้อยสามสิบเก้าองศา อีเลอัสเสียชีวิต อย่างไรก็ตามในตอนหลัง เดนนี่เธอก็กลับมาช่วยนะครับและร่วมมือกับเจคอบ ทว่ามันก็ไม่สำเร็จอยู่ดี แม้ทั้งสองจะสามารถไปถึงโรงเก็บยานได้แล้ว แถมขึ้นบินได้เรียบร้อยแล้วด้วย ยานของพวกเขาก็ได้โดนพัสดียิงตก ทำให้เดนนี่และเจคอบตัดสินใจไปเผชิญหน้ากับตัวต้นเรื่องเลย ตลอดการเอาตัวรอดของเจคอบ เขาก็จะได้เจอกับ Biophage หลายรูปแบบนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อน ตัวศัตรูใน Callisto Protocol เนี่ยมันไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาก ประกอบกับทุกตัวมันมีดีไซน์ที่เหมือนกับหลุดออกมาจากหนังเรื่อง The Thing มันเลยทำให้อธิบายค่อนข้างยาก แต่ก็ผมจะพยายามในส่วนนี้ ตัวแรกคือ Grunt ครับ เป็นผู้ติดเชื้อที่เพิ่งกลายพันธุ์จาก Biophage Pathogen ลักษณะจะเหมือนกับซอมบี้ทั่วไปเลย โดยในตัวเกมจะมี สาม แบบ Grunt ปกติ Grunt ที่เป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็ Big Boy ในด้านรูปร่าง Grunt มันจะมีลักษณะคล้ายกับคนปกติเลยครับ แต่จะมีเหมือนกับตุ่มที่เกิดจากการกลายพันธุ์ของ Biophage Pathogen เป็นแผลอักเสบอะไรเทือกนั้น ต่อมาคือ Bloodworm เป็น Biophage ที่กลายพันธุ์สูงมาก ลักษณะเหมือนกับถุงก้อนเนื้ออยู่ตามพื้น ไม่ก็เกาะอยู่ตามกำแพง เวลาที่เราเข้าใกล้นะครับ ไอ้เจ้าถุงนี้มันจะปล่อยหนวดออกมา ซึ่งไอ้ตัวหนวดนั้นไม่ต้องสังเกตมากก็ได้ มันจะมีลักษณะเหมือนกับหัวมนุษย์อยู่ และต่อมาคือ Parasite เป็น Biophage ขนาดเล็กครับที่ทำหน้าที่เป็นเสมือนกับตัวแพร่เชื้อหลัก อารมณ์เดียวกับ Facehugger ที่ตัวมันจะไปเกาะหน้าของเหยื่อ แล้วจึงทำให้เหยื่อกลายพันธุ์ไป ต่อมาคือ Dangler อันนี้จะเปรียบเสมือนกับ Boomer ของ Callisto ครับ เป็น Biophage ที่กลายพันธุ์จนทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนไหว จนพร้อมที่จะระเบิดอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ด้วยเหตุนั้นเอง มันเลยทำให้ Dangler เคลื่อนที่ช้ามากๆ ในด้านรูปร่าง Dangler มันก็จะเหมือนกับก้อนเนื้อที่คลานไปมานะครับ ตัวต่อมาคือ Rusher ตัวมันเป็น Biophage ที่จะกระโจนใส่ตัวผู้เล่นอย่างรวดเร็ว มีความสามารถในการล่องหน โดยรวมมีพฤติกรรมเหมือนกับสัตว์นักล่า ในด้านรูปร่าง Rusher จะเป็น Biophage ที่เคลื่อนที่ด้วยสี่ขา สามารถไต่ไปมาตามกำแพงได้ The Blind Biophage ที่ร่างกายของผู้ติดเชื้อน่าจะตายไปนานมากแล้วครับ แต่ก็กลับมาขยับได้จากพวกเนื้อเยื่อที่กลายพันธุ์ไป และการที่ไม่มีดวงตา ก็เลยทำให้พวกมันมองไม่เห็น เป็นพวกผู้ติดเชื้อที่เจคอบพบตอนอยู่ในอาคัสครับ สถานที่แรก ๆที่เกิดการระบาด ด้วยเหตุนั้นผมเลยคิดว่ามันน่าจะต้องใช้เวลานานกว่าที่พวกผู้คนที่ติดเชื้อจะกลายเป็น The Blind ส่วนในด้านรูปร่าง The Blind จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับโครงกระดูกครับ ที่มีระยางเนื้อเยื่ออยู่ตามตัวคล้ายกับรากไม้ แต่ก็ไม่น่าใช่ต้นไม้นะครับ และต่อมาคือ Big Mouth Biophage ที่มีสองหัวติดกัน กรามด้านล่างหายไปผสานเข้ากับลำคอ มีความสามารถในการพ่นกรดออกมาได้ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ทราบว่าสาเหตุที่มันมีสองหัว มันมาจากที่ Big Mouth มันคือ Biophage ที่เกิดจากการรวมกันของ Biophage สองตัว หรือที่มันมีสองหัว เพราะมันมาจากการกลายพันธุ์ ต่อมาคือ Biobot Biophage ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยการนำเนื้อเยื่อกลายพันธุ์ผสานรวมเข้ากับโครงโลหะของหุ่น Security Bot ภายใน Black Iron Two Head Biophage ที่น่าจะเกิดจากการรวมกันของ host สองคนทำให้ตัวมันมีขนาดใหญ่กว่าปกติ และแข็งแรงทนทานยากกว่า Biophage ธรรมดาหลายเท่า เป็นบอส enemy ตัวแรกครับที่เจคอบได้เจอ สุดท้ายคือเบเฮมอตหรือเจ้าหน้าที่ลีออนเฟอริส ดั้งเดิมแล้วเขาเป็นมือขวาของพัสดีครับ และเป็นคนที่จับเจคอบมา Black Iron ซึ่งระหว่างแผนการหนีของเจคอบเฟอริสก็ได้เข้ามาขัดขวางหลายต่อหลายครั้ง และสุดท้ายจากการสู้กัน มันก็ได้ทำให้เฟอริสติดเชื้อ แต่มันปรากฏว่าเขายังสามารถคงสติไว้อยู่ได้ทำให้ตามหลักการแล้วเฟอริสคืออัลฟาคนใหม่ ซึ่งในตอนแรกเฟอริสเขาจะยังมีความเป็นมนุษย์อยู่นะครับ เพียงแต่จะดูตัวใหญ่ขึ้นจากการที่ตัวเชื้อโรคมันสร้างมวลกล้ามเนื้อเพิ่ม แต่มันก็ปรากฏว่าอัลฟาที่เฟอริสเป็นมันไม่เหมือนกับ Subject Zero เฟอริสเขาได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดอย่างสมบูรณ์ในภายหลัง การเดินทางกลับไปยัง Black Iron ผ่านอาคัส มันได้ทำให้เดนนี่ติดเชื้อครับ แต่โชคดีหน่อยที่ไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองได้โดนนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งช่วยเอาไว้ ดรเคลินมอลเลอร์ เธอได้ชะลออาการติดเชื้อของเดนนี่ไว้ครับ พร้อมบอกเจคอบว่ามันยังมีหนทางการรักษาอยู่ แต่มันต้องใช้ตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของอัลฟา และตอนนั้นมันก็คือตอนที่เจคอบทราบครับว่าตนเองคือต้นเหตุที่ทำให้เกิดการระบาดบนยูโรปาและเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องสาวของเดนนี่ต้องตายด้วย แม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม เจคอบที่อยากไถ่บาป เขาเลยไปหาพัสดี ได้ฟังคำพูดเหตุผลต่างๆนานาตามภาษาวายร้าย และได้เข้าสู้กับเฟอริสที่กลายเป็นเบเฮมอตไป แน่นอนเจคอบสามารถผ่านมาได้ สามารถรักษาเดนนี่ได้สำเร็จ แต่ก็โชคร้ายหนทางหนีที่เหลืออยู่มันมีแค่ทางเดียว คือการหนีผ่านกระสวยอวกาศที่มีแค่ที่นั่งเดียว เจคอบเลยบังคับให้เดนนี่ขึ้นไปบนนั้นครับพร้อมกับหลักฐาน ก่อนที่ตัวเองจะโดนฝูง Biophage รุมถึง อย่างไรก็ตาม มันก็ยังมี ดี แอล ซี Final Transmission อยู่นะครับ เป็น ดี แอล ซี ที่เล่าเรื่องของเจคอบหลังจากนั้น ตัวเจคอบเขาพบว่าความทรงจำของตนเองตอนเจอกับเบเฮมอธครั้งสุดท้ายมันหายไปครับ และโดนดรเคลินช่วยไว้อีกครั้ง พร้อมกับพยายามหาทางหนีออกจาก Callisto เหมือนเดิมทว่าในครั้งนี้เจคอบเขาทราบว่ามันจะมียานขนส่งลงจอด และเขาสามารถใช้มันหนีไปได้ เจคอบเลยทำการฝ่าฝูง Biophage ไปเรื่อยๆ ผ่านเรือนจำ Black Iron ที่เขาเพิ่งมาสังเกตทีหลัง ว่าตัวเรือนจำมันมี layout ไม่เหมือนกับที่เขาจำได้ พร้อมกับได้เห็นภาพหลอนอยู่บ่อยครั้งด้วย ซึ่งในตอนสุดท้ายเจคอบเขาต้องสู้กับดรเคทลินครับที่ได้กลายพันธุ์ไปหลังติดเชื้อ และสามารถขึ้นยานออกจาก Callisto ได้สำเร็จ แต่จู่ๆ สิ่งหนึ่งมันก็ทำให้เจคอบเริ่มแปลกใจ ยานที่เขาอยู่ณตอนนี้มันเหมือนกับยานของเขาในตอนแรกทุกประการ จนสุดท้ายมันก็หักมุม ทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความฝันของเจคอบที่กำลังจะตาย เพียงแค่ในตอนนี้ที่เขายังอยู่ได้ เพราะดรเคทลินยื้อเอาไว้ เพื่อใช้ข้อของเจคอบเป็นตัวส่งสัญญาณครับ ส่งพวกงานวิจัยพวกหลักฐานต่างๆนานาไปให้เดนนี่ และเมื่อเสร็จเจคอบก็ได้เสียชีวิตลง ดังชื่อการส่งสัญญาณครั้งสุดท้าย Final Transmission นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Biophage และในเรื่องเกือบทั้งหมดของ Callisto นะครับ เอาจริงๆตัวเกมนี้มันสั้นมาก เหมือนมีแค่ครึ่งเดียว ส่วน ดี แอล ซี ก็ไม่รู้ว่าทำมาทำไม ถ้าปล่อยไว้มันยังมีโอกาสเปิดทางไปภาคต่อได้มากกว่าซะอีก แต่ก็จากการตอบรับที่ไม่ค่อยดี ผมมองว่ามันคงไม่มีภาคต่อแล้วแหละ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และถ้าคลิปนี้มันเซ็นเซอร์เยอะไป ผมต้องขออภัยด้วย นิยามไว้สั้นๆครับ ภาพทุกภาพของ Callisto Protocol มันคือสิ่งที่ YouTube ไม่ชอบ โดยผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา แล้วก็ขอขอบคุณ Super Thanks ทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะครับ ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.